นี่ครับ คือ ชุด เดินของ 1593 นะครับ และอันนี้เป็น ไฟขึ้นนะครับ แต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับตัวเดินไฟสัญญาณขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นอะไร นี่ครับ คือ ชุด เดินของ 1593 นะครับ และอันนี้เป็นตัวตะกั่วที่ผมได้ทำการถ่วงน้ำหนักไปนะครับ ของเดิมรถเขาจะหนักอยู่ที่ 2 โลกว่านะครับ ตอนนี้ก็ถ่วงมาเกือบ 3 โล เกือบ 4 โลนะครับ3โล8ก็ตอนนี้มันมีปัญหาที่ มอเตอร์ตัวเดินตัวนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีปัญหามีคราบเกลือขึ้น เพราะว่าไปเล่นน้ำมาวันก่อน เป็นน็อต3ตัวนะครับ ไปถอดแล้วยกขึ้นมาดูกัน มอเตอร์น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวถอดมาดูกันครับ นี่จะเป็นชุดเฟืองของเขานะครับ จัดตำแหน่งก่อน เดี๋ยวหลง สงสัยน้ำจะเข้านะครับ มีการสั่นๆตึ๊ดๆ แต่มอเตอร์ไม่หมุนไปถอดมอเตอร์ดูครับ อ้าว ไม่ได้ทำอะไรนะครับ มอเตอร์เขาไปเล่นกับน้ำมาแล้วเขาเกิดปัญหาน้ำมันเข้าทำให้มันฝืดนะครับ ผมได้ทำการเอาออกมาเคาะๆมันก็กลับมา ใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้รื้อไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แค่ออกมาเคาะทำความสะอาดเฉยๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันครับ อยู่ท่าไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันนะครับ เรามาทดสอบว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ เสียงรู้สึกว่าจะแน่นขึ้นนะครับ อัดจระบีให้ใหม่ โอเค เดี๋ยวมาประกอบคืนกันครับ